มาครับในเกมมันก็จะปิดแล้วนะเราก็ส่งท้ายเกมมาหน่อยนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงก็ซัดกันเลย แล้วเขาลงเกมากะจะล่อลูกิเอาออกมานะครับ ผมก็ลงฮารุกะงัดหน้าตัวไปชี้2 ล้านนะคุณแหมอัดคลิปแล้วมันชี้ดีจริงๆเลยผมนี่อย่างชอบเลยแล้วผมก็ลงลูซี่ครับปิดไปเรียบร้อยชนะอีทานมันค่อนข้างวัดความไวกันพอสมควรนะครับอันนี้เราก็รีบลงไปเลยนะเอาคิโจมางัดแต่ว่าเขาก็มีโยกิอยู่ เอาสายะโชว์ของหน่อยลูก อุ้ยสายะ passive ติดว่ะคุณ หน้าอัดกรอบไปติดฝาบ้านมากๆนะครับนานๆทีสายะจะติดพลังของการอัดคลิปลงไดนาไปก่อนนะกลัวตายแหมเลือด 80% กลัวตาย แล้วเราก็ลงเอสมามาเพื่อตบแถวกลางนิดนึงนะครับก็ไม่มีอะไรทำให้ลงเล่นเฉยๆแล้วเขายิงบีมสวนมาไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่เพราะหัวใจพี่มันด้านชา
กูตึ๊บเลยว่ะ
เขาลงฮารุกะมากัดหน้าแต่ damage เหมือนจะไม่เข้ามากนะครับด้วยความห่างของยศหลีดนะครับท้ายผมได้เปรียบกว่าเขานิดนึง นิดนึงจริงๆนะเขาตบแทบไม่เข้าเลย <laughs> เพี้ยเข้าไปโอ้โห ไหนบอกไม่เข้าวะแล้วเขาก็มอบมรสุมชีวิตมาให้อย่างต่อเนื่องนะครับผมก็ลงฮารุกะสวนเข้าไปแล้วเอสมาก็ตบไปหนึ่งทีหายไป3ตัวเขาโดดดีทับใส่หัวเอาลิเอมาฟาดหน้าหนึ่งทีแล้วเมท200,000นะครับมันดีมันไม่ค่อยเจ็บมากแล้วผมก็ลงฮารุกะปิดเกมไป เราก็ดูเชิงเขาก่อนนะเราก็ลงสายะไปนะครับเอาโยกิเขาออกมาแล้วก็สำเร็จด้วยนะครับเราได้โยกิเขา เอาฮารุกะมางัดหน้าไปหนึ่งที เจ็บๆอยู่นะแล้วก็ซ้ำไม่ด้วยโฮตารุนะครับโอ้แล้วมันทุบฮารุกะผมจังเลยว่ะ ผมเอาฮารุกะงัดส่วนเข้าไปนะตอนนี้เราเริ่มปางตายแล้วนะครับเราก็เลยลงไดอาน่ามาดักไว้ ก่อนที่เราจะสูญสิ้นจากการโดนตบนะฮะ แล้วเขาก็ตบมาอีกหนึ่งที 1.3 ล้านบวกกับ300,000เล่นแรงนะต่อไปไม่เล่นด้วยแล้ว แล้วเขาก็ลงไดนามานะครับแต่ที่ทำไปนี่ก็เริ่มสูญเปล่าแล้วแต่เราก็ไม่ย่อท้อนะเราก็ลงฮารุกะไปงัดใหม่แต่ของเขาได้ลงมางัดก่อนนะครับแม้แต่โชคดีที่ติดโยกินะ ของเราก็งัดไปเพียวๆ1.3 ล้านนายทำเราเท่าไหร่เราก็คืนให้นายไปเท่านั้นแล้วเขามีแฟรงกี้ด้วยนะอันนี้สารภาพตามตรงนะผมคิดว่าจะทำคลิปรีวิวแฟรงกี้อยู่ช่วงหนึ่ง ก็อัดคลิปอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือตัดต่อสุดท้ายก็ขี้เกียจตัดก็ไม่ได้ลงไปนะครับเหตุผลก็สั้นๆง่ายๆแค่นี้แหละโอ้โหแล้วคุณดูโรทาเนียแม่งฉีดผมครึ่งหลอดอะบ้าหรือเปล่า damage อย่างเวอร์เลยอะจัดการด้วยลิเอลูกพ่อ สวยทำได้ดีมากลูก เราก็ยึดคติเปิดก่อนได้เปรียบไม่สนอะไรทั้งนั้นนะลงไปเดี๋ยวมันก็ตายมันไม่ตายเราก็แพ้แค่นั้นแหละ แล้วเขาฮิวไงแล้วเขาฮิวผมก็ตีไงผมก็ไม่สนใจตีอย่างเดียว เพี้ยเข้าไป ชิบหายแล้วเขามีแองเจล่านะครับแต่นี่ครับสุดยอดไปใต้ของเราที่เอาไว้แก้แองเจล่าโดยเฉพาะเนี่ย ใส่ skin ด้วยนะ จัดการมันสวิปเอาเรือชน เปี้ยงเข้าไป แล้วก็ลงฮารุกะมางัดปิดเกมนะครับ ใจร้อนรีบเล่นรีบจบนะครับ พอดีตากผ้าไว้
ไม่ใช่อะไรหรอกยิ่งยื้อเดี๋ยวแพ้
แล้วเจอลีดโลอีกแล้วอ่ะผมก็คติเดิมครับ เปิดก่อนได้เปรียบ เปิดอย่างเดียว ไม่สนอะไรทั้งนั้น โอ้โหแล้วแย่แล้วว่าคือเขาลงเอเลน่ามาทันพอดี ให้เราเสียฮารุกะฟรีไปเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าสถานการณ์เนี่ยย่ำแย่สุดๆนะครับ เพราะว่าไม่มีฮารุกะที่เป็น damage หลัก แล้วเขาก็กดอมตะโอ้โหแล้วซวยหนักกว่าเดิมอีกก็คือเฮอร์ซี่ตาย แล้วมีแอนนาอยู่ตรงหน้าด้วยเรียกได้ว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็คือย่ำแย่แล้วนะครับ เราก็ต้องหาทางแก้นะครับ ก็เอาคิโจมากะว่าจะฆ่าแอนนาให้ได้ โหแต่แอนนาเขาไม่ตายวะ มีอย่างหนักกว่าเดิมอีก มาครับ พึ่งซายะความหวังสุดท้าย ขอบคุณมาก passive ไม่มีอยู่จริง passive ก็จะติดก็ต่อเมื่ออยู่กับคนอื่น อยู่กับเราไม่เคยติดอ่ะ อันนี้ก็คือแบบสิ้นหวังขั้นสุดแล้วนะครับกดยอมแพ้ไป ไม่ไหว เอาไม่ขอแก้ตัวอีกรอบหนึ่งชีวิตมันยังมีพรุ่งนี้เสมอ เราก็ลงฮารุกะดักตรงกลางไปเลยแล้วเขาลงคาโตมิมางัดหน้าไปก่อนทีนึง แต่ว่า rate ฮารุกะผมเต็มก็ได้ฟันฟรีไปอีกหนึ่งที แล้วมีโยกิมาร่วมด้วยช่วยกันตีอีก จบเกม เกมนี้เราเจอลีดแฝงนะครับคติง่ายๆก็คืออย่าให้มันชาร์จ ไม่ต้องให้มันได้เล่น อย่าให้ผุดได้เกิด เอาลีเอสับยัดหน้า โดนทั้งน้ำแข็ง โดนทั้ง damage แล้วเขาเอารูบี้มา เอาลีเอผมเต็มอีกก็โดนไปอีกหนึ่งชุดคี2.5 ล้าน แล้วผมกาปิดแต่แหมไม่ติดโยกิ แล้วคิโจขึ้นมือแบบนี้สวยๆเลยครับ เราได้ตี lead เขาแน่นอน 100%ฟาดไปก่อนหนึ่งที เพี้ยเพี้ยเรียบร้อยจบเกม และเราไม่พูดพร่ำทำเพลง รีบปิด รีบเปิด รีบเปิด รีบปิด เอาติดโยกิซะงั้น โอ้แล้วเขาลงลิเอสวยว่ะ เรียบร้อยโยกิรับให้ แล้วเราก็ลงกิกี้เอาฮารุกะกลับมา เราเองก็ต้องเอาลิเอออกไปจากสนามให้เร็วที่สุดนะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกลงลิเอเลยนะ ก็ฟาดไปเพี้ย โอ้โห ติดโยกิเหมือนกัน เอาละครับ ฟาดดอกแรกว่าวทั้งคู่แล้วเขามีแฟรงกี้ด้วย สั่งทุกคนโจมตีเพี้ยเพี้ยเพี้ยแล้วลิเอเขา ตี2 ล้าน เป็นล้านเลยเหรอพี่ นี่กะเอาให้ตายกันเลยใช่ไหม อยู่ไม่ได้แล้วก็ต้องรีบลงไดนามาก่อนนะครับ ไม่รู้สถานการณ์ข้างหน้าเราจะเจออะไร ลงดักไว้ก่อน เผื่อไว้ แล้วเขาลงแองเจล่ามา วันนี้ผมก็ต้องใช้ซาวิปมาเพื่อเคลียร์แองเจล่าออกไป แล้วก็ฟาดแต้ไปหนึ่งทีแหม damage หยิมหยิมน่ารักเหลือเกิน แล้วโลทาเนียฉีดบีเข้าไป โอ้โห ครึ่งหลอดบ้าหรือเปล่าไอ้ชาย ฉีดอีกทีนึงด้วย โอ้โห สถานการณ์เรียกว่าย่ำแย่แล้ว เลือดเหลืออยู่ 10% ตอนนี้คือหมดมุกหมดหนทางสู้ไม่รู้จะทำอะไรก็เอาลูกาฟันแองเจล่าแล้วกดยอมได้เลยจบ
นาทีนี้คือไม่ไหวแล้วนะครับ ต้องพกเพเนเบตมาด้วยนะ ไม่งั้นเราเล่นยากเกินไปนะครับ ต้องทำให้เขาลำบากลำบนในการเล่นบ้าง ไม่ใช่ลำบากอยู่ฝ่ายเดียว
แล้วก็โอ้โหแล้วรอบแรกเราก็ฟันฟรีติดโยกิไปอีก เราก็ลงเฟเนเบตมาดักเลยนะครับ ไม่อยากให้โดนคิว ไม่อยากอะไรสิ้น รีบจบรีบกลับบ้าน แล้วเขาไม่ลงแองเจล่าจังหวะนี้หวานๆเลยฮารุกะได้ฟันไปหนึ่งที1,640,000แล้วก็คิโจได้ฟันซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งดอกตีดีแบบ 100% เขาเก็บ stack เราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับซายะอยู่แล้ว ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง แต่ว่าทางสะดวกโล่งๆอย่างนี้เอาฮารุกะงัดเข้าไปจบเกม ตอนนี้เราก็เปิดหัวมาด้วยการเริ่มจากแหย่เขาก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าเขามีโยกิหรือเปล่า แต่ทางสะดวกโล่งๆแบบนี้ก็ลงเออซี่ยัดหน้าไปเลย แล้วเขาลงแองเจล่ามาทันทีทันใด เราก็ได้แต่กำหมัดแล้วก็รอให้สวิปโหลดเสร็จ มาแล้วสวิปลูกพ่อเอาเรือชนหน้าไป แล้วเขาได้ลงไดหน้ามาวันนี้ก็เหมือนเริ่มกันใหม่ครับ นี่ต้องรออมตะเขาก่อนนะอ้าวเราไม่กดอมตะเหรอ นี่ก็โดนเออซี่เข้าไปอีกหนึ่งดอกประมาณ 700,000 คมๆแล้วแย่แล้วครับ เราโดนฮารุกะก็ฟันแต่ damage ประมาณ 800,000 นะ ดูของพี่น้อง อ้าวติดโยกิ โอ้ ตอนแย่หาโยกิเนี่ยไม่เจอนะครับ พอไม่แย่เจอซะงั้น แล้วกิโจเราก็ฟันฟรีไปด้วยนะครับ เพราะว่าโยกิเขามาพอดี โอ้โหเรียกได้ว่าเสียฟรีไป2ดอกนะ เอาว่ะ ไหนใครบอกซายะ passive ไม่มีอยู่จริง นี่ไง โอ้ยเห็นกับตา แล้วผมก็ลงฮารุกะฟัดเข้าไปจบเกม ตอนนี้เราเจอลีดคิวนะครับทำอะไรไม่ได้จริงๆเลย นอกจากการรอ รอเท่านั้นครับกำหมัดไว้ก่อนนะ แล้วรอ smash ใส่หน้าเขา 40 วิกลมๆ โดนกระทำไปก่อนแต่ลีดฮิวอะไรเล่นนางาคูด้วยวะ โอ้โหแล้วเขาเอาผมสุดไงเขาเอาลิททุบซ้ำต่อด้วย เราก็รอครับ รออย่างเดียว จังหวะนี้เจ็บว่ะ <laughs> ขอลงได้หน้าก่อนแล้วกัน เริ่มแย่ละ เราก็ลดเกาะรอเลยครับ มาครับ ถึงเวลาของเราแล้ว โอ้ยแล้ว turn มันไม่ถึงสักทีว่ะ มีขั้นเยอะเกิน แล้วได้เลิกสักทีฮารุกะผมเปิดสวยๆไปก่อนจังหวะนี้ แล้วเขาลงมาลดเกาะเราก็เอาคิโจสวนเข้าไปพร้อมกับดักไปเดเบตไว้ก่อนไม่รู้เขาลงหรือไม่ลงอะดักไว้ก่อนเพื่อสันติภาพของเราไม่งั้นเราจะเล่นยากนะ นี่แน่เอาสุสานไปแดก damage อาจจะไม่ได้แรงมากนะเอาแค่พิษก็พอ แล้วได้เดี่ยวจังหวะนี้คี2,500,000แล้วเราให้โอกาสเอสมาอีกครั้งนึงนะ เราอาจจะเล่นผิดพลาดไปเอง อาจจะยังรีดประสิทธิภาพของน้องได้ไม่สุดนะ แต่ก็ยังว่าแหละเราไม่รู้ว่า passive มัน bug หรือว่าอะไรนะ แล้วด้วยความที่เป็นตัวที่มี rate ขึ้นไวนะครับ ก็ได้ skill ซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งที แล้วเอาเออซี่มาปิดติดคีอีก โอ้โห พลังของการอัดคลิปว่ะ แล้วเลือกเขาปิ่มๆทางสะดวกโล่งๆแบบนี้ก็ต้องลงฮารุกะสิครับ
ฟาดไปโอ้ติดโยกิแบบเต็มเต็มแหมลิฟเยอะเหลือเกิน โอ้แล้วเขาเอามาตาทำด้วยโอ้โห
จังหวะนี้ชิวๆนั่งรินน้ำชารอ
โอ้ยตัดน้ำชาแทบหกใส่ปากโดนโลทาเนียขี้เข้าไปเกือบตาย
เอาชิบหายแล้วเลทมันเต็มอุ้ยยังดีคิโจเราได้ออกเราต้องมาลุ้นครับว่าแดนะเราจะได้ออกก่อนไหม ต่อลมหายใจไปอีกนิดนึง สายะลูกพ่อสักทีเถอะวะ
โอ้กากจริง
โอ้โหแล้วเขาลงไดหน้าครับชิบหายแล้วเหมือนเราจะฆ่าเขาลำบากแล้วนะตอนนี้ แล้วเขามีอมตะอีกเพิ่มความน่ารำคาญเข้าไปอีก แล้วลิเอฟาดโอ้โหดีที่ติดโยกิครับเหมือนรับสองจังหวะสวยมากลูกสมกับเป็นลูกรักตลอดกาล แล้วเขายังมีแองเจล่าเหลืออยู่อีกเราก็ต้องรีบเอาสวิปมาแก้ทันทีครับก่อนสถานการณ์จะย่ำแย่ไปมากกว่านี้แล้วเอาลูกางัดเข้าไปโอ้โหไม่ตายเหลือไว้ทำไมแล้วลิเอสวยลูกสมกับเป็นลูกรักตลอดกาลอีกหนึ่งคน แล้วมาเจอของแข็งแน่นปักอีกแล้วแต่คราวนี้เจอลีดแสงนะเราเป็นลีดฮันนะสิ่งหนึ่งที่เราควรทำก็คือรีบฆ่าเขาให้ตายโอ้แต่เหมือนจะรีบฆ่าเขาไม่ได้แล้วครับเขามีฟีบี้โอ้แล้วเขาลงเฟเนลมากะอมตะสองรอบด้วย ผมก็ทำอะไรไม่ได้ครับนอกจากลงซายะไปตายแต่เหมือนลังเลครับไม่รู้ตอนนั้นคิดอะไรอยู่ยึกลักยักกลับไปก่อนไม่รู้ลังเลอะไรนะจริงๆก็กะส่งให้ไปตายนะเพราะเราใส่ UR ที่พอตายแล้วลบอมตะออกตอนนั้นจำไม่ได้ว่าคิดอะไรอยู่แต่สุดท้ายผมก็ลงซายะไปทั้งแบบนั้นนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารออะไรวะงงวะเราของ้างมือรอไว้ก่อนรอมาตะหมดนะเราก็ดักเฟเนเบตไว้ก่อนนะครับจะหัวเด็ดตีนขาดยังไงก็ขอดักเฟเนเบตไว้ก่อนไม่เอาเกมยื้อรีบง่วงจะนอนแล้วโอ้โหแล้วไม่ตายด้วยแต่ไม่ตายใช่ไหมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งตัวดำอยู่ นี่ไง GG ครับน้อง